โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
พระราชวังท็อกซู หนึ่งใน5พระราชวังของเกาหลี พระราชวังท็อกซูถือเป็นพระราชวังที่เก่าแก่ และผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมายไม่แพ้พระราชวังอื่นๆ โดยพระราชวังแห่งนี้นะครับเคยเป็นบ้านของพระเจ้าเซโจ กษัตริย์องค์ที่ 7 เมื่อครั้งที่พระองค์เนี่ยยังเป็นเพียงองค์ชายซูยางอยู่นะครับ รวมทั้งโอรสและธิดาของพระองค์ ก็ประสูติที่นี่เช่นกัน ต่อมาเมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ครอบครัวของพระองค์จึงย้ายเข้าไปอยู่ที่พระราชวังคยองบก จากนั้นเมื่อรัชทายาทอีกยอง โอรสองค์โตของพระองค์สิ้นพระชนม์ โอรสองค์รองจึงต้องขึ้นเป็นรัชทายาทแทนพระเชษฐา ทำให้ครอบครัวของรัชทายาทอีคยอง คือพระชายาซูพิน กับพระโอรสทั้งสองต้องย้ายออกนอกวังไปอยู่ที่บ้านเดิมขององค์ชายซูยาง เมื่อพระเจ้าเซโจสวรรคต องค์รัชทายาทจึงขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเยจงกษัตริย์องค์ที่ 8 แต่พระเจ้าเยจงครองราชย์ได้ไม่นานก็สวรรคตโดยไร้รัชทายาท ทำให้โอรสองค์เล็กของรัชทายาทอีกยอง กับพระชายาซูพิน ได้รับการเลือกให้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 ทำให้รัชทายาทอีกยองนะครับได้รับการสถาปนาพระอัฐิให้เป็นพระเจ้าทอกจง ส่วนพระชายาซูพิน ก็เข้าวังกับพระโอรสองค์เล็ก แต่ได้รับการสถาปนาเป็นราชินีโซฮเยนะครับ มีศักดิ์เทียบเท่าราชินีทุกอย่าง แล้วก็ได้รับการเทิดทูนให้ขึ้นเป็นพระพันปีอินซู นั่นเท่ากับว่าบ้านหลังนี้เป็นที่ประสูติของกษัตริย์ถึงสองพระองค์ คือพระเจ้าเซโจและพระเจ้าเยจง รวมทั้งกษัตริย์จากการสถาปนาพระอัฐิอย่างพระเจ้าทอกจงด้วย ส่วนบ้านหลังนี้ต่อมาก็ตกเป็นขององค์ชายวอซาน โอรสองค์โตของพระเจ้าทอกจง และพระพันปีอินซูนั่นเอง หลังจากองค์ชายวอซานสิ้นไปประมาณ100 กว่าปีนะครับ ในสมัยพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่ 14 พระราชวังคยองบกก็ถูกเผาทำลายจากสงคราม 7 ปี เมื่อสงครามสิ้นสุด พระเจ้าซอนโจจึงกลับมาจากการลี้ภัย แล้วพบว่าวังหลักอย่างคยองบกไม่สามารถใช้การได้แล้ว เพราะได้รับความเสียหายอย่างหนัก ส่วนวังรองอย่างวังชังด็อกและชางกยอง ก็ได้รับความเสียหายอยู่ไม่น้อย ต้องการการบูรณะครั้งใหญ่ ทำให้ราชสำนักจึงต้องหาที่ที่เหมาะสม เพื่อใช้เป็นพระราชวังชั่วคราว แล้วก็มาลงตัวที่บ้านขององค์ชายวอซานนี้เอง แม้จะดูคับแคบไปหน่อยก็ตามนะครับ ทางราชสำนักนั้นได้มีการก่อสร้างเพิ่มเติม ให้บ้านขององค์ชายผู้ล่วงลับ สมกับเป็นพระราชวังหลัก ซึ่งทั้งพระเจ้าซอนโจ และพระราชินีอีอิน มเหสีของพระองค์ ก็ได้สิ้นพระชนม์ที่นี่ จนล่วงเข้าสมัยพระเจ้าควางแฮ กษัตริย์องค์ที่ 15 พระองค์ก็ได้ทรงสวมมงกุฎให้ที่แห่งนี้นะครับ เมื่อค.ศ. 1608 และได้เปลี่ยนสถานะให้เป็นพระราชวังหลัก พระราชทานนามให้ว่า พระราชวังคยองอุน ซึ่งในระหว่างนั้นทางราชสำนักก็ได้บูรณะซ่อมแซมพระราชวังชังด็อกและพระราชวังชังกยองไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ใช้กำลังคนแล้วก็กำลังทรัพย์ไปมากพอสมควรนะครับ เป็นการฟื้นฟูประเทศหลังสงครามที่ต้องใช้เวลา ต่อมาเมื่อพระราชวังชังด็อกและพระราชวังชังกยองบูรณะแล้วเสร็จ ทางราชสำนัก จึงได้กลับไปใช้พระราชวังทั้งสองเหมือนเดิม โดยวังชังด็อกเป็นวังหลัก ส่วนวังคยองอุนแห่งนี้ ก็ได้ลดสถานะกลายเป็นพระราชวังรองตลอด 270 ปี โดยเมื่อพระเจ้าควางแฮได้เสด็จไปประทับที่พระราชวังชังด็อกนะครับ ก็ได้มีการปลดพระพันปีอินม็อกผู้เป็นพระมารดาเลี้ยง แล้วอดีตพระพันปีก็ถูกส่งตัวมากักตัวนะครับที่วังคยองอุนแห่งนี้ แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อวังเป็นซอกุง หรือวังตะวันตกนั่นเองครับ พระนางถูกกักตัวที่นี่เป็นเวลานานถึง 5 ปี จนพระเจ้าควางแฮถูกยึดอำนาจ กษัตริย์องค์ใหม่คือพระเจ้าอินโจ จึงถูกเชิญขึ้นครองราชย์ และทำพิธีขึ้นครองราชย์ที่ซอกุงแห่งนี้นะครับ หลังจากนั้น 8 วันพระองค์และพระพันปีอินม็อกก็ได้เสด็จไปประทับที่พระราชวังชังด็อกอันเป็นวังหลัก ต่อมาในปลายสมัยโชซอนหลังจากที่พระเจ้าชอจง กษัตริย์องค์ที่ 25 สวรรคตโดยไร้รัชทายาท ลีเมียงบกจึงถูกเชิญขึ้นให้เป็นกษัตริย์องค์ใหม่ ภายหลังได้รับพระนามว่าพระเจ้าโคจง กษัตริย์องค์ที่ 26 นั่นเองครับ ซึ่งพระองค์ก็ได้ทำพิธีราชาภิเษกที่วังตะวันตกแห่งนี้เช่นกัน ต่อมาในค.ศ. 1897 หลังจากเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมือง ที่ญี่ปุ่นบุกเข้าสังหารพระราชินีเมียงซอง มเหสีของพระเจ้าโคจง ที่พระราชวังคยองบก พระเจ้าโคจงและรัชทายาทจึงลี้ภัยมาประทับที่สถานทูตรัสเซีย ที่อยู่ใกล้ๆกับวังตะวันตกแห่งนี้ และประกาศเลื่อนสถานะประเทศให้เป็นจักรวรรดิเกาหลี จากนั้นพระองค์ก็ได้กลับมาประทับที่พระราชวังตะวันตกแห่งนี้ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นพระราชวังคยองอุนเช่นเดิม หลังจากนั้นญี่ปุ่นก็รบชนะรัสเซียทำให้รัสเซียไม่สามารถปกป้องพระเจ้าโคจง และต้องถอนตัวออกจากเกาหลี ญี่ปุ่นจึงบีบให้พระเจ้าโคจงสละราชบัลลังก์แล้วเชิญองค์รัชทายาทขึ้นมาเป็นพระเจ้าซุนจงเพื่อเป็นหุ่นเชิดแทน ซึ่งพระเจ้าโคจงนั้นก็ต้องยอมทำตามนะครับ พระองค์ยังคงต้องประทับที่วังตะวันตก และเพิ่มเติมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในพระราชวัง หลังจากทรงสละราชสมบัติแล้ว ส่วนพระเจ้าซุนจงพระโอรสของพระเจ้าโคจงนั้น หลังจากได้เป็นกษัตริย์แล้วนะครับ พระองค์ก็ได้พระราชทานชื่อเรียกใหม่ให้กับพระราชวังแห่งนี้นะครับว่า วังท็อกซู ซึ่งแปลว่า พระราชวังแห่งอายุที่ยืนยาวและมั่นคง โดยทรงหวังว่าพระราชบิดาจะมีพระชนมายุที่ยืนยาวที่นี่ ซึ่งพระเจ้าโคจงก็ประทับที่พระราชวังแห่งนี้จนถึงวาระสุดท้ายของพระชนชีพนะครับ โดยพระองค์สวรรคตที่พระตำหนักฮับนยองจร ต่อมาล่วงเข้าสมัยที่ญี่ปุ่นล้มระบอบกษัตริย์ และเข้ายึดครองเกาหลี เรื่อยมาจนถึงสมัยรัฐบาลเกาหลี วังแห่งนี้ก็ถูกลดขนาดพื้นที่ลงนะครับ ด้วยเหตุผลทางการเมืองและการเงิน แล้วก็จะได้รับการบูรณะก็ช่วงหลังๆแล้วนะครับผม ปัจจุบันที่พระราชวังท็อกซูแห่งนี้ รวมทั้งวังชังด็อกนะครับ จะมีการจัดพิธีเปลี่ยนเวรยามของทหารราชองครักษ์ของราชวงศ์โชซอนขึ้นนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการท่องเที่ยวนั่นเองครับ ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนให้ความสนใจมาถ่ายรูปมากมายเลยนะครับผม ถ้าใครเคยได้ไปดูหรือได้ไปเยี่ยมชมมาแล้วนะครับ ก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเรื่องราวของพระราชวังท็อกซูก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ